ไวโอลินนะครับประกอบด้วยสาย 4 สาย สายที่ 4 ที่ 3 ที่ 2 ที่ 1 นะครับ สายเล็กสุดคือสายที่ 1 นะครับ เราจะเริ่มฝึกจากสายที่ 4 ก็คือสายเส้นใหญ่สุดนะครับ ถ้าดูจากตำแหน่ง จากชีตประกอบ ระยะห่างนะครับก็จะประมาณนี้นะครับประมาณ 1 นิ้ว จากตำแหน่งที่ 1 มาตำแหน่งที่2นะครับระยะห่างก็จะประมาณนี้ 2 3 ชิด นี่คือสเกล C major นะครับ ซอลลาทีโด ผู้ฝึกจะต้องจำสายเป่าของไวโอลินให้ได้ ซอลเลลามี นะครับซอลเลลามี สาย 4 ซอลสาย 3 เล สาย 2 เล สาย 3 มีนะครับซอลเลลามี ก็ไล่ตั้งแต่สาย 4 ลงมา สาย 4 ประกอบด้วยโน้ตซอลลาทีโด โดทีลาซอล ซอลลาทีโด ฝึกกดตำแหน่งแล้วก็ดีดสายให้คล่องซะก่อนนะครับ แล้วค่อยทำการสี ต่อไปสาย 3 เลมีฟาซอน เลคือสายเปล่า Open String นะครับก็คือสายเปล่าเลมีฟาซอน จะสังเกตว่าครึ่งเสียงนะครับมีกับฟา ทีกับโด นิ้วจะชิดกัน นะครับครึ่งเสียง มีฟา ทีโดทีโด นะครับ ซอนลาทีโด สาย 3 เลมีฟาซอน ซอนฟามีเลเลมีฟาซอน ต่อไปสาย 2 ลาทีโดเล ลาทีโดเห็นไหมครับทีโดครึ่งเสียง จะสังเกตว่าสาย 2 กับสาย 3 ตำแหน่งนิ้ว เหมือนกันนะครับก็คือชิดชิดห่าง นะครับ ลาทีโดเล ต่อไปสายสุดท้ายสายที่ 1 มี สายเปล่าคือมีมีฟา ฟาคือตัวนี้นะครับฟา ซอน ฟาซอน ลาแทนที่เราจะใช้นิ้วนี้เราก็สไลด์นิ้วหนึ่งมาตำแหน่งเสียงลา ลาทีโด มีฟาซอน ลาทีโด นะครับ หลังจากเราฝึกคล่องแล้วเราก็ไล่ทั้งขาขึ้นขาลง ไล่จากช้าๆนะครับ นี่คือ ไล่แบบสเกล C major นะครับ ต่อไปการจับคันชักนะครับ จับโบ จับให้ถูกต้องสวยงามนะครับ เรียงนิ้วให้สวยๆครับ ไม่ต้องเกร็งนะครับ ปล่อยมือให้เป็นธรรมชาติ นิ้วโป้งนะครับ หนีบคันชักนะครับ ข้อควรระวังก็คือข้อมือ ถ้าเป็นของนักเรียนก็จะเป็นข้อมือซ้ายนะครับ ตั้งนะครับ อย่าให้ทำอย่างนี้นะครับ อย่าให้ชิดกับคานไวโอลิน ตั้งขึ้นเพื่อเวลาเราฝึกในขั้นตอนต่อไปก็คือการคอนสายก็จะได้ง่ายขึ้น นะครับ นักเรียนก็จะฝึกนะครับ เริ่มฝึกจากสาย 4 นะครับ จับคันชักให้ถูกต้อง จับโบให้ถูกต้อง แล้วก็ วางคันชักไว้บนสายนะครับ พยายามอย่าให้คันชักเลื้อยไปเลื้อยมานะครับ ขึ้นลงตรงๆ นะครับ ซอน ลาทีโด ถ้าแบบนี้แสดงว่าคันชักเลื้อยนะครับ ให้เสียงชัดๆนะครับ ต่อไปก็ เรมีฟาซอน เรมีฟาซอน ลาทีโดเร นะครับให้ชัดๆมีฟาซอน ลาทีโด นะครับ ต่อไปก็จะเป็นเพลงที่ใช้ในบทฝึกก็คือ Twinkle Twinkle Little Star นะครับ ก็จะเป็น โดโดซอนซอนลาลาซอน ก็ใช้นิ้วที่เราฝึกสเกลแหละนะครับ โดใช้นิ้ว2ก็นิ้ว2ตำแหน่งที่2ก็ ฝึกช้าๆนะครับ ฝึกจากช้าไปหาเร็ว และทุกอย่างก็จะเป็นเรื่องง่าย ขอให้ตั้งใจฝึกนะครับ